สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำน้ำยา เคลือบสีของตัวยางดำนะครับ ตัวนี้เลยครับ Carlack Rubber Cleaner ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ายางของเราเนี่ยมีความด้านมากนะครับ สีนี่จืดจางมาก เดี๋ยวเราจะใช้ตัว Carlack Rubber Cleaner ตัวนี้นะครับทำการเคลือบนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าจะมีในเรื่องของตัวส่วนผสมที่เป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมาก หอมฉุยเลยนะฮะ แล้วก็จะอยู่ในเรื่องของความทนทานของยางเนี่ยค่อนข้างจะนานมากนะครับ ที่สำคัญก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้ในเรื่องของยางดำก็ได้ หรือว่าจะใช้ในเรื่องของตัวพลาสติกสีดำที่มันด้านแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่แบบว่าเงาเวอร์เงาแบบหลอกตา มันจะเงาแบบพอดีพอดีนะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการก็คือฉีดลงไปในฟองน้ำนะครับ ให้ทั่วๆ แล้วก็ทำการลูบลงไปนะฮะสังเกตนะฮะว่าจะเห็นได้ว่าด้านนะครับ ก่อนที่จะลูบเนี่ยต้องให้ตัวของวัสดุที่เราจะทำการเคลือบเนี่ยนะครับ แห้งก่อน หลังจากนั้นพอมันแห้งปั๊บเราก็ ป้ายน้ำยาแล้วก็ลูบเลยปื้ดเข้าไป แค่นี้เอง ใช้น้อยครับไม่ได้ใช้เยอะ เนี่ยฮะเสร็จแล้ว ก็จะเงาแบบไม่ได้แบบว่าหลอกตานะครับ เงาแบบว่าเหมือนกับของใหม่อะประมาณนี้นะครับ สังเกตได้ว่าง่ายมากนะครับรวดเร็ว แล้วก็อยู่นานเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือตัวนี้จะมีในเรื่องของส่วนผสมที่เป็นซิลิโคนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อซื้อได้นะครับ กับตัวนี้ Rubber Cleaner จาก Carlack ครับ